สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีอ่า อ่า เอฟ ซี ของค่ายบังอีนะครับผมนะผู้ติดตามทุกคนเลยนะทางช่องเรานะครับของค่ายบังอีนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา รีวิวนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับ ต่อพังพอนนะครับผมนะก็จะมีชุดเสียงลำโพงนะครับแล้วก็จะมีตัวบ่วงห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับผม นะเป็นชุดสายสลิงนะฮะเป็นหลักเหล็กนะเป็นชุดสายสลิงพร้อมลังเก็บนะครับผม นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับผมว่า วิธีการปักนะครับผมของ อ ชุดบ่วง ของที่ร้านนะครับผมว่า ปักยังไงนะครับผมแล้วก็เราจะเปิดเสียง เทสนะครับผมนะให้ลูกค้าได้ชมกันนะวิธีการ ดักสำหรับ วิธีการใช้บ่วงพังพอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม นะฮะ นะก็จะมีที่เราเปิดแล้วนะครับแล้วก็ผมปักไปแล้วนะครับผม นะก็จะปักประมาณนี้นะครับ สำหรับ ต่อพังพอนก็จะมีห้าหลักนะผมปัก หนึ่ง สองนะครับหนึ่ง ตัวนี้หลักหนึ่ง สอง อ่าแล้วก็ สาม สี่ ห้านะครับผม นะฮะแล้วก็เราจะเปิดเสียงนะครับเสียงต่อ ของอ่าชุด เสียงพังพอนเลยนะครับผมแล้วก็จะตั้งไว้ ตรงกลางนี้เลยนะครับผม นะจะเรียกตัวพังพอนเพราะว่ามันเป็นป่านะครับ ข้างๆนะไม่มีบ้านนะครับผม เป็นป่าลึกเลยนะครับผม นะ ก็จะเป็นทางผ่านแล้วก็ผมจะตั้งลำโพงตรงกลางนะครับแล้วก็จะเปิดเสียง สำหรับเสียงพังพอน นะครับผม แล้วผมจะตั้งตรงกลางนะครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ต่อพังพอนนะครับก็ง่ายๆนะครับผมแล้วก็รอนะครับผมเรา เราไปรอใกล้ๆนะครับผม นะอย่าให้เห็นนะครับผมแล้วก็ รอว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ต้องอยู่ที่สถานที่แล้วก็จะมีพังพอนหรือไม่มีพังพอนนะฮะต้องดูด้วยนะครับผม ถ้ามีมันเข้าแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อมาแล้วกันนะครับตามตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลย นะครับใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ